บัญชีคำพื้นฐานภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ชุดที่ 9 คำที่ 801-900 รำพึง รำพึง หมายถึง คิดถึง คิดคำนึงอยู่ในใจ เช่น เขารำพึงถึงความหลังด้วยความเศร้าใจ ริบหรี่ ริบหรี่หมายถึง เกือบดับ สว่างน้อยๆ เช่น มีแสงริบหรี่ ริษยา ริษยาหมายถึง อาการที่ไม่อยากให้คนอื่นได้ดี เห็นเขาได้ดีแล้ว ทนนิ่งอยู่ไม่ได้ รีโมทคอนโทรล รีโมทคอนโทรล หมายถึง เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่ง ใช้สำหรับควบคุมการดำเนินการของสิ่งประดิษฐ์ หรือเครื่องจักรต่างๆ โดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน เช่น โทรทัศน์ รื่นรมย์ รื่นรมย์หมายถึง สบายใจ หรือบันเทิง รุ่งเรือง รุ่งเรือง หมายถึง สว่างไสว เช่น จุดโคมไฟรุ่งเรือง หรือหมายถึง งามสุกใส รูปทรง รูปทรงหมายถึง ทรวดทรงสัณฐาน ประกอบด้วยความกว้าง หนา หรือลึก และสูง เช่น เรือลำนี้รูปทรงอะไร รูปภาพ รูปภาพหมายถึง รูปที่วาด หรือเขียนขึ้น เป็นต้น รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม หมายถึง เรียนรู้หรือศึกษาไว้ก็ไม่ได้ลำบากหรือเสียหายอะไร รู้อย่างเป็ด รู้อย่างเป็ด หมายถึง รู้แค่ผิวเผิน หรือรู้ไม่จริงเลยสักอย่างเดียว รู้อะไรไม่สู้รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี หมายถึง ความรู้ความสามารถจะช่วยให้เราสามารถรักษาตัวเองให้รอดได้ และเป็นสิ่งที่มีค่าที่จะติดตัวเราไปได้ในทุกที่มากกว่าทรัพย์สินหรือสิ่งของใดๆ เร่งรีบ เร่งรีบหมายถึง กิริยาที่กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งให้เร็วขึ้น เช่น เขาเร่งรีบทำงานให้เสร็จก่อนค่ำ เรียบร้อย เรียบร้อย หมายถึง สุภาพ เป็นระเบียบ เรือกอและ เรือกอและ หมายถึง เรือประมงตามชายฝั่งทะเลภาคใต้ มีรูปร่างยาว เพรียว หัวและท้ายเรือแหลมสูง เขียนลวดลายสีสันต่างๆไว้อย่างสวยงาม เรือนปั้นหยา เรือนปั้นหยา หมายถึง เรือนที่เรียกตามลักษณะทรงหลังคา ซึ่งมีหลังคาเอนเข้าหาอกไก่ทั้งสี่ด้าน ไม่มีหน้าจั่ว เรื่อย เรื่อย หมายถึง มีลักษณะอาการอันต่อเนื่องกันไปไม่ขาดระยะ เช่น ทำงานเรื่อยๆไม่หยุดเลย เดินไปเรื่อยๆ พูดไปเรื่อยๆ แร่ แร่ หมายถึง ธาตุหรือสารประกอบอนินทรีย์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ มีสูตรเคมี และสมบัติอื่นๆที่แน่นอน หรือเปลี่ยนแปลงได้ในวงจำกัด แรด แรด หมายถึง ชื่อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีนอ หรือหมายถึงชื่อปลาน้ำจืดลำตัวแบนข้างหนาปากเชิด หรือหมายถึงอาการดัดจริต โรค โรค หมายถึง ภาวะที่ร่างกายทำงานได้ไม่เป็นปกติ เนื่องจากมีเชื้อโรค เป็นต้น โรงเรียน โรงเรียน หมายถึง สถานศึกษา ฤกษ์ ฤกษ์ หมายถึง คราวหรือเวลาที่กำหนด มักนิยมใช้ในทางดี เช่น ฤกษ์ดี ฤดู ฤดู หมายถึง ส่วนของปีซึ่งแบ่งโดยถือเอาภูมิอากาศเป็นหลัก มักจะแบ่งออกเป็น 3 ช่วง คือ ฤดูฝน ฤดูหนาว และฤดูร้อน ฤทธิ์ ฤทธิ์ หมายถึง อำนาจศักดิ์สิทธิ์ เช่น เทวดามีฤทธิ์ ฤทัย ฤทัย หมายถึง ใจ หรือความรู้สึก ฤๅษี ฤๅษี หมายถึง นักบวชพวกหนึ่ง มีมาก่อนพุทธกาล สละบ้านเรือนออกไปบำเพ็ญพรต แสวงหาความสงบ ฤาษี ฤาษีหมายถึง นักบวชพวกหนึ่ง มีมาก่อนพุทธกาล สละบ้านเรือนออกไปบำเพ็ญพรตเพื่อแสวงหาความสงบ ฤาสาย ฤาสายหมายถึง คำเรียกผู้เป็นใหญ่ เช่น กษัตริย์ ลบหลู่ ลบหลู่หมายถึง แสดงอาการเหยียดหยามต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือต่อผู้มีอุปการะคุณ โดยถือว่าไม่สำคัญ ควรแก่การนับถือ ล้ม ล้ม หมายถึง กิริยาที่ตั้งอยู่แล้วเอนลงหรือทอดลงถึงพื้น หรือทลายลง เช่น ต้นไม้ล้ม ล้มคะมำ ล้มคะมำ หมายถึง ล้มหัวพุ่งไปเพราะสะดุด ลวดลาย ลวดลายหมายถึง ลวดลายต่างๆที่เขียนหรือแกะสลัก หรืออาจหมายถึง ฝีมือ ความสามารถที่แสดงให้ปรากฏ ละคร ละคร หมายถึง การแสดงประเภทหนึ่ง ผู้แสดงเรียกว่าตัวละคร มีเวทีหรือสถานที่ที่ใช้ในการแสดง มีบทให้ตัวละครแสดงตามเนื้อเรื่อง ละม่อม ละม่อม หมายถึง สุภาพอ่อนโยน ใช้แก่กิริยาอาการที่เรียบร้อย งดงาม ไม่ขัดเขิน ละเมาะ ละเมาะ หมายถึง หมู่ไม้ขนาดเล็กซึ่งขึ้นในที่โล่งเป็นหย่อมๆ บางทีก็เรียกว่าเกาะ ถ้ามีลักษณะเป็นป่า เราเรียกว่า ป่าละเมาะ ละลานตา ละลานตา หมายถึง ตื่นตา เช่น โคขุนมากมายละลานตา ละหาน ละหาน หมายถึง ห้วงน้ำ ละเอียด ละเอียด หมายถึง ถี่ถ้วน รอบคอบ ไม่หยาบ เช่น บดยาให้ละเอียด ทรายละเอียด เป็นต้น ลักษณะนิสัย ลักษณะนิสัย หมายถึง การแสดงออกทางกาย วาจา สีหน้า และแววตา ลางคน ลางคน หมายถึง ใครบางคน หรือบางคน ลางเนื้อชอบลางยา หมายถึง ของอย่างเดียวกัน คนหนึ่งชอบ แต่อีกคนกลับไม่ชอบ เป็นสำนวน ลานวัด ลานวัด หมายถึง บริเวณที่ว่างหรือสนามภายในวัด ลาวัณย์ ลาวัณย์ หมายถึง ความงาม หรือความน่ารัก ลำธาร ลำธาร หมายถึง ทางน้ำที่ไหลมาจากเขา ลำพู ลำพู หมายถึง ชื่อไม้ต้นชนิดหนึ่ง ขึ้นในน้ำกร่อย มีรากหายใจที่งอกขึ้นเหนือดินในแนวตั้ง ลิฟต์ ลิฟต์ หมายถึง ห้องเล็กๆ แขวนอยู่กับลวดสลิง เคลื่อนที่ด้วยพลังไฟฟ้า สำหรับนำคนหรือของขึ้นลงในอาคารสูงๆ ลีลาศ ลีลาศ หมายถึง การเต้นรำแบบตะวันตกบางชนิด ลูกตำลึง ลูกตำลึง หมายถึง พืชชนิดหนึ่ง คล้ายแตงกวา แต่เล็กกว่า ผิวเรียบ เมื่อผลอ่อนจะมีสีเขียวอ่อน ผลแก่จัดจะเป็นสีแดงเข้ม ภายในมีเมล็ดมาก ลูกมะกอก ลูกมะกอก หมายถึง เป็นพืชชนิดหนึ่ง ผลสดมีเนื้อฉ่ำน้ำ ผลสุกมีสีเหลืองหม่น มีรอยแต้มสีน้ำตาลทั่วผล ลูกมะดูก ลูกมะดูก หมายถึง ต้นไม้ชนิดหนึ่ง มีผลขนาดฟองไข่ กินได้กลิ่นหอม รสหวานเอียนๆ เลข เลข หมายถึง สัญลักษณ์ที่ใช้แทนจำนวนจริง เลน เลน หมายถึง ดินเปียกเหลวจนปั้นไม่ได้ เล่นพนาลี เล่นพนาลี หมายถึง ป่าหรือแนวป่า เป็นคำสร้อยในบทประพันธ์ เล่ห์ เล่ห์ หมายถึง กลอุบาย หรือเงื่อนงำ อันอาจทำให้คนอื่นหลงผิดหรือเข้าใจผิด เล้า เล้า หมายถึง คอกสำหรับให้สัตว์อยู่ เช่น เล้าเป็ด ไก่ เลิกคิ้ว เลิกคิ้ว หมายถึง ยกคิ้วขึ้น แสดงความประหลาดใจ เป็นต้น เลี้ยง เลี้ยง หมายถึง ดูแลเอาใจใส่บำรุง เช่น เลี้ยงกล้วยไม้ ปรนเปรอด้วยอาหารการกิน เป็นต้น โลก โลก หมายถึง ดาวเคราะห์ดวงหนึ่งมีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 5 ในระบบสุริยะ เป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์และสิ่งมีชีวิต มีลักษณะเป็นรูปทรงกลม วงพัก วงพัก หมายถึง ใบหน้า วจี วจี หมายถึง คำพูด หรือถ้อยคำ วรรค วรรค หมายถึง ช่วงหนึ่งของคำหรือข้อความที่สิ้นสุดลง แล้วเว้นเป็นช่องว่างไว้ระยะหนึ่ง เรียกอีกอย่างว่า เว้นวรรค วรรณคดี วรรณคดี หมายถึง เกี่ยวกับหมู่คณะ หรือเป็นหมวดเป็นหมู่ วรรณกรรม วรรณกรรม หมายถึง งานหนังสือ บทประพันธ์ทุกชนิด ทั้งร้อยแก้ว และร้อยกรอง วรรณคดี วรรณคดี หมายถึง บทประพันธ์ที่ได้รับยกย่องว่าแต่งดี มีคุณค่าทางวรรณศิลป์ เช่น สามก๊ก รามเกียรติ์ วัฒนธรรม วัฒนธรรม หมายถึง สิ่งที่ทำความเจริญงอกงามให้แก่หมู่คณะ เช่น วัฒนธรรมไทย วัฒนธรรมในการแต่งกาย เป็นต้น วัดพระศรีรัตนศาสดาราม วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หมายถึง วัดพระแก้ว เป็นวัดที่รัชกาลที่ 1 โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้น พร้อมกับการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ในพุทธศักราช 2325 วัตถุดิบ วัตถุดิบ หมายถึง สิ่งที่เตรียมไว้เพื่อผลิตหรือประกอบเป็นสินค้าสำเร็จรูป วันเกิด วันเกิด หมายถึง โอกาสที่คนหรือสถาบันเฉลิมฉลองการครบรอบปี จะมีการฉลองในหลากหลายวัฒนธรรม และมักจะมีของขวัญ มีงานเลี้ยงสังสรรค์ วันจันทร์ วันจันทร์ หมายถึง วันลำดับที่สองในสัปดาห์ อยู่ระหว่างวันอาทิตย์กับวันอังคาร วันเฉลิมพระชนมพรรษา หมายถึง วันบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หรือพระบาทสมเด็จพระบรมราชินีนาถ วันพระ วันพระหมายถึง วันประชุมถือศีลฟังธรรมในพระพุทธศาสนา 1 เดือนมี 4 วัน คือ วันขึ้น 8 ค่ำ ขึ้น 15 ค่ำ แรม 8 ค่ำ และแรม 15 ค่ำ ถ้าเป็นเดือนขาดก็เป็นแรม 14 ค่ำ วันพุธ วันพุธหมายถึง วันลำดับที่ 4 ในสัปดาห์ อยู่ระหว่างวันอังคารกับวันพฤหัสบดี วันเพ็ญ วันเพ็ญหมายถึง วันกลางเดือน นับตามจันทรคติ คือวันที่พระจันทร์ขึ้นเต็มดวง วันศุกร์ วันศุกร์ หมายถึง วันลำดับที่ 6 ในสัปดาห์ อยู่ระหว่างวันพฤหัสบดีกับวันเสาร์ วันเสาร์ วันเสาร์ หมายถึง วันลำดับที่ 7 ในสัปดาห์ อยู่ระหว่างวันศุกร์กับวันอาทิตย์ วาดภาพ วาดภาพหมายถึง ภาพอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น วาดภาพคน วาดทิวทัศน์ วิเคราะห์ วิเคราะห์หมายถึงแยกออกเป็นส่วนๆ เพื่อศึกษาให้ถ่องแท้ เช่น วิเคราะห์ปัญหาต่างๆ วิเคราะห์ข่าว วิตก วิตก หมายถึง เป็นทุกข์ร้อนใจ กังวล มักจะใช้เข้าคู่กับคำว่ากังวล เป็นคำว่า วิตกกังวล วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์หมายถึง ความรู้ที่ได้โดยการสังเกตและค้นคว้าจากปรากฏการณ์ธรรมชาติ แล้วจัดเข้าเป็นระเบียบ วิธีการ วิธีการหมายถึง วิธีปฏิบัติตามหลักการเป็นขั้นตอนอย่างมีระบบ เช่น วิธีการที่รัฐให้สวัสดิการแก่ประชาชน วินัย วินัยหมายถึง ระเบียบแบบแผนและข้อบังคับข้อปฏิบัติ เช่น ทหารต้องยึดมั่นในวินัย วิบัติ วิบัติ หมายถึง ความฉิบหาย ความหายนะ ความเป็นอัปมงคล ไม่เป็นมงคล วิวัฒน์ วิวัฒน์หมายถึง ความเจริญรุ่งเรือง ความคลี่คลายไปในทางที่เจริญ วิเศษ วิเศษหมายถึง ยอดเยี่ยม เลิศลอย วิรา วิราหมายถึง แมว วุ่นวาย วุ่นวายหมายถึง ไม่สงบ ความไม่สงบ เว็บไซต์ เว็บไซต์หมายถึง แฟ้มข้อมูลหรือกลุ่มแฟ้มข้อมูลที่มีอยู่บนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เวลา เวลาหมายถึง ชั่วขณะ ความยาวนานที่มีอยู่ หรือเป็นอยู่ โดยนิยมกำหนดขึ้นเป็นครู่เป็นคราว เช่น วัน เดือน ปี เป็นต้น แวววาว แวววาวหมายถึง มีแสงกรอกกลิ้งอยู่ข้างใน เช่น เพชรเม็ดนี้มีน้ำงาม มีแสงแวววาว โวหาร โวหารหมายถึง ชั้นเชิงหรือสำนวนแต่งหนังสือ หรือพูด เช่น มีโวหารดี ศรศิลป์ ศรศิลป์หมายถึง ลูกศรและคันธนู ศศิธร ศศิธรหมายถึง ดวงจันทร์ ศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรีหมายถึง เกียรติศักดิ์ เช่น ประพฤติตนไม่สมศักดิ์ศรี ศัตรู ศัตรูหมายถึง ข้าศึก เป็นปรปักษ์ เช่น เพลี้ยเป็นศัตรูพืช ผู้จองเวร ศัพท์ ศัพท์หมายถึง คำยากที่ต้องแปล สรร สรรหมายถึง ลูกศร ศิลปะ ศิลปะหมายถึง ฝีมือทางการช่าง การทำให้วิจิตรพิสดาร ศีรษะ ศีรษะหมายถึง หัว ศึกษา ศึกษาหมายถึง การเล่าเรียน ฝึกฝน และอบรม เศรษฐกิจ เศรษฐกิจหมายถึงงานอันเกี่ยวกับการผลิต การจำหน่ายจ่ายแจก และการบริโภคใช้สอยสิ่งต่างๆของชุมชน เศรษฐี เศรษฐี หมายถึง คนมั่งมี คนรวย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ